พอจับกล้องถ่ายก็ต้องหาอะไรทำกันอีกอะ เหมือนนั่งเฉยๆไม่ได้อะ
เออ
มีมีร้านมีร้านอะไรเดือดๆป่ะชาวบ้านที่เป็นแบบถูกๆมีไหมต้อง search ว่าอะไรร้านข้าวระยองร้านข้าวชาวบ้านป่ะ
เออร้านข้าวชาวบ้านถ้าเราระบุราคามันจะขึ้นมาสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ย
ร้านข้าวชาวบ้านระยองร้านตามสั่งเหรอ
เออตามสั่ง
สิบบาท ยายเหลายายเหลาใจร้ายเฮ้ยทำไมแม่งมีแต่ยายยายเหลาใจร้ายวะ
เขาชะเมา
ชุมชนเขาชะเมาไกลไหม
จากที่เราอยู่ตรงนี้ไม่ไกลมากประมาณสักสี่สิบโล
ข้าวกะเพรายี่สิบยี่สิบบาทหมดเลยดิสาววัยเก๋าห้าสิบกว่าๆเจอครั้งแรกอาจจะไม่สบอารมณ์จริงยังไงวะหรือว่าไปเนี่ยทั้งบ่นทั้งทำเอาเว้ยเฮ้ยยายเหลานะก็ต้องไปกันแหละอย่าลืมนะครับผมรบกวนกด
อ้าว
Super Thanks นะคนละยี่สิบบาทพอแล้วยี่สิบบาทพอละค่าน้ำมันค่าเดินทางเดี๋ยวเราไปดูว่ายายเหลาใจร้ายตามสั่งยี่สิบบาทมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่น่าสนใจแหละเพราะ
ครับ เดินทาง ครับ
search มาแกออกหลายรายการเหมือนกันนะไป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 
มึงไม่รอกูจะรอต้องหาเลยอ่ะที่กรุงเทพยังมีแดกไง
ว่า
มึงจะมาถ่ายอะไรกูมีกล้องมึงนะมึงต้องจ่ายตังค์กูนะถ้ามึงถ่ายอ่ะ
ไม่มี
กล้องมึงต้องมีอะไรมึงต้องให้ยายเหลารอ
ไม่มีอะไร
มีอะไรมึงจะเอากล้องมาทำเหี้ยอะไร
ในนั้นบอกเจ๊เหลาใจร้ายอะไรไม่รู้
ก็มึงเห็นป้ายกูไหมเนี่ยตาดูไหม
อ๋อเจ๊เหลาใจร้าย
หล่อแล้วโง่ชิบหาย เจ้าช่วยควยถอก
เดี๋ยวผมสั่งเลยได้ไหมเชลไม่ต้องชิมขอบอก
คิวเยอะแยะไม่เห็นไง
คิวเยอะแยะ
โอ้ยหลายคิวนะ
วันนี้ขายยายเหลาแล้วจะทำบุญกับยายเหลาเท่าไหร่
อันไหนครับ
โรงทานนี่วัดหนองตะเกียมนี่กระป๋องเขาจะมี
ได้เลยสบายเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ยายเหลาไปทำไอ้นี่ก๋วยจั๊บหมูยายเหลาดังมากเลยก๋วยจั๊บก๋วยกรอบสองจั๊บ
หรอโอ้โหป้าก็น่ารักเลยยี่สิบสี่มกราทำบุญลงทาน
เอาไปเอาช่องไหนไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่มาเป็นของผมไงไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นช่องทีวีอ่ะ
เป็น ใน YouTube ครับใน YouTube
นี่สาวๆมาเอาข้าวไปยัดหาแดกไปแล้วเก็บชามใส่กระมังบ้านคุณมีนะ
เราจัดต้มเลือดหมูหนึ่ง
กะเพราหมูสับ
กินปกติเลยนะ
อ่า
คุยอะไรกะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับ
แต่ไม่ต้องสั่งจานยังอยู่เยอะ
ยังไม่ต้องสั่ง
ไม่เห็นไง
<laughs> ไม่ผมนึกก่อนไม่ได้ยังไม่ได้สั่งผมนึก
นึกก่อนเดี๋ยว ยายทำอะไรอร่อยอ่ะ
กูไม่ทำไม่เป็นหรอกมีรถเยอะเดี๋ยวบอกแล้วของตันหมอยล่วงกับมึง
ยายทำอะไรอร่อยผมได้สั่งอันนั้น
มึงไม่เคยแดกก็ทำไรหน่อยกูใส่ชูรสเยอะโอ้ไม่มี
อ๋ออร่อยทุกอันใส่ชูรส
แดกเสร็จแล้วมีโตเก็บจานให้กูด้วยที่หายกูคนเดียวเก็บไม่ทัน
ยังไม่ได้พูดเลยฟังแกพูดก็เพลินแล้วเนี่ย
เอาหมูกรอบไข่ดาวมาไม่แดกแล้วมึงขำมึงขำเดี๋ยวงานนี้มีฮา
แล้วยายขายมานานยัง
โอ้โหขายมาสามกี่ปีแล้วเป็นลูกน้องเขาสิบปีก็ให้ยายวันละหกสิบบาทสิบปีได้สองร้อยบาทแล้วก็แอบวิ่งเก็บจานไปแล้วก็วิ่งเขาทำอะไรวะขายเขาทำยังไงวะวันหนึ่งเท่าแก่ไม่อยู่เท่าแก่จะไปไปงานศพกูเหมาของให้มึงแล้วมึงขายยายเป็นคนชอบคนคนนี้ทำงานธนาคารโอ้โหมะเขือยาวไอ้สัตว์มะเขือโคตรพ่อโคตรแม่อะไรวะมะเขือยาวหมูกรอบไม่เค็มไม่หวานไม่แฉะไม่เละโอ้โหไอ้เหี้ยกูปวดหัว
อ๋อ คือเขาสั่งยายอ่ะ
เขาสั่งสหน้ากระดาษมึงเลยอะไม่แฉะไม่เละไม่เค็มไม่หวานไอ้เหี้ยโคตรแม่งกูทำได้ไหมเนาะใจก็เต้นตับตับตับกูต้องเอาให้ได้แต่คนนี้กูทำได้กูต้องเปิดร้านได้พอผัดเสร็จเขาชิมกินเป็นยังไงจ้า ใช้ได้จ้าเขาบอกโอ้โหกูดีใจจะตาย
โอ้ชอบเลย ยายเหลาขายยี่สิบบาทมานานยังครับ
ที่แรกขายสิบบาทที่อยู่โคราชนะเนี่ยมีพระวัดเขาชะเมานั่งตรงไอ้หนูต้นตะขบโยมเดี๋ยวโยมจะเป็นคนเด่นคนดังรอวันนั้นมาจนถึงประมาณสี่ห้าปีนะอยู่มาวันหนึ่งดังจริงๆท่านบอกว่าโยมจะเป็นคนเด่นคนดังอยู่มาวันหนึ่งไอ้คนชื่อต้องมันถ่ายยายคนในซอยเนี่ย
พระทักเลย
เขาบอกว่าไงรู้ป่ะ มากินข้าวร้านเด็กคนดังเด็กไอดอลไอดอลแปลว่าเหี้ยอะไรวะ แม่งเลยเขาก็เปิดให้ดูเปิดโทรศัพท์ให้ดูอุ้ยกูไปอยู่ในโทรศัพท์ได้ไงเนี่ย
ทำไมครับ
โทรศัพท์ได้ไงแสดงว่ายายก็ดังอยู่แล้วนี่หว่า
ยังไงไม่รู้แกจะแดกอะไรกันเนี่ย
กะเพราหมูกะเพราไก่แล้วก็ผัดซีอิ๊วต้มเลือดหมู <laughs> มุกมิบ
ได้ยินแว่วๆนะแดกยาก
เห็นป้าเขาเยอะๆอย่างเงี้ยผมมีสามอย่างไม่ว่าอะไรแล้วแต่เลยนะขยันซื่อสัตย์อดทนทำไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่อด
ไม่อดตายค่ะ
ไม่อดตาย
ตาย ยายไข่ดาวด้วยนะสองฟอง
ฮะ
ไข่ดาวด้วยนะ
แหมแดกเรื่องมากเลย
ไอเชือกนี่กั้นไว้ไหมยาย
การออกข้อออกมากระทืบมึงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยจิ้มทำเองเนี่ย
น้ำจิ้มยายทำเอง
เองทำเอง ชิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่มได้ไม่เป็นไร
ผมตักไปก่อนช้อนหนึ่งแล้วกัน
ใส่ไปเลย
อ่าแล้วยังไงก็หนูก็มาเพิ่มได้ แล้วมึงขับรถมาอะไรนานแท้แต่เช้ากูบอกตอนนี้มึงอยู่แกงแม่งขับรถยี่ห้ออะไรไว้น้ำมันกาเต่าอ่ะ ป่านนี้มันยังไม่ถึงเลย
สูตรผมสูตรผม
ย้ายมาตรฐานไง
เอา
เอาพริกไปโรยไข่ดาวแล้วก็ราดน้ำปลา
เฮ้ยแต่น่ากินนะเนี่ยดูดิ
น่ากิน
ไม่ได้อวยนะยายอันนี้น่ากินจริง
แล้วอร่อยด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
มึงรถใส่ไปเยอะแดกไปหมอยร่วง วันนี้มึงไปแก้ผ้าเข้าห้องน้ำที่
รสชาติอบอุ่น
ยายจะทำตามสเต็ปยายที่ยายขายให้ชีวิต
เนี่ยฟังยายด่าก็อร่อยแล้วเนี่ย
เห็นไหมราดหน้าอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับยาย
ลองถ่ายดูสิ
ยายนั่งกินด้วยกันว่าบานเลยเนี่ยตอนนี้
ไม่เอาหน้าตาไม่หล่อไม่แดกไม่ลง หน้าตา
ชอบคนหล่อใช่ไหม
ผู้หญิงสายเปย์ผู้หญิงสายมั่นโอเคป่ะ
เนี่ย
นี่
ผู้หญิงสายมั่น
ยายเปิดกี่โมงเนี่ย
เจ็ดโมง
อ๋อเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเนี่ยแต่ว่าบ่ายโมงเผลอปิดแล้วนะบ่ายสองเนี่ย
เมื่อวันหยุดสามวันน่ะมันสิบเอ็ดโมงครึ่งหมดเจ็ดร้านเลย
หรอ
เราเดี๋ยวนี้เราปิดบ่ายสองเนี่ยเราก็มีเวลาทำนู่นทำนี่พอหกโมงเย็นเราก็ไปเปย์ผู้ชาย
อืม อ่าเหมือนเดิมไปไป
ผู้หญิงสายมั่นสาย
มั่น
แน่ผู้หญิง
เปย์
ผู้หญิงสายมั่นนี่คือไอดอลผู้หญิงยุคใหม่นะผมบอกก่อนนะยายเหลามาก่อนการนะมาก่อนการนะ
ใช่ ยายหอมซุปด้วยนะ
ยายน้ำซุปอร่อยมาก
น้ำซุป
แหมวันหลังจะแดกสองถ้วยไปน้ำข้างทาง
ใส่ชามได้ไหมงั้นใส่ชามเลยก็ได้
กูเบื่อพวกมึงที่ที่หลังไม่ต้องมาแดกละ เรื่องเยอะชิบหายเหี้ยหาอะไรก็ไม่รู้
มีไชเท้ามีอะไรป่ะในในนั้น
มีแต่หัวรองเท้าดิ ขอให้ดูนายนี่ไงนั่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ก็น้ำมันอร่อย
ก็ใส่กระดูกหมาไปไง
อ๋อนี่ไง เมื่อกี้ผมขอไชเท้าอ่ะโดนด่าไปแต่ว่าได้มาเต็มชามเลยนะ
เออ
เนี่ยแอบใจดีเนี่ยเนี่ย
แอบใจดี
เออเฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยเว้ยนะ
กินแล้วบุญกุศลมันก็ไม่มี
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
อืม เติมเลยกินคำเดียวมาต้องสั่ง
ผัดซีอิ๊วไปสุกี้น้ำน้ำราด
เออกับซุกี้
น้ำจิ้มอร่อย เฮ้ยยังไม่ชิมแล้วหน้าเลย เออไม่ปรุงเลยมันหวานหอมเลย
ไม่เอาราดหน้าจ้ะ
เออไม่ไม่ปรุงจริงเนี่ย ยายเกลี้ยงเลยเนี่ย
หมดแล้วนะ
เนี่ยดูดิหมดแบบหมดหมดจริงๆอ่ะเฮ้ยอร่อยจริงนะยาย
ดู อร่อยเลยครับอร่อย
เมนูแนะนำของพวกผมนะผัดซีอิ๊วสามอย่างนะที่แบบว่าเด็ดเลยอ่ะไอ้ราดหน้าอะไรนะ
สุกี้
สุกี้อ่ะสุกี้สุกี้อร่อย
ผัดซีอิ๊ว แล้วถ้ามาก็รบกวนขอน้ำซุปคุณด้วยขอดูกด้วย
ถ้าอยากโดนด่าหนักๆนะ
ถ้าอยากโดนด่า
มึงเข้าถุงมาห่อใส่เองนะไปแดกข้างทาง
จานเก็บไหนยาย
เอาวางไว้ไหนซ้อนๆไว้ไหนเดี๋ยวจะไปเอาหมดสุดท้ายแล้ว
ยายคิดเงินหน่อยดิ
กี่จาน
จะไปเที่ยวน้ำตกละหนึ่ง
ห้า
สองสามสี่ห้าหก
ไข่ดาวสอง
ไข่ดาวสองครับยาย
หกสิบ
หกสิบ
แล้วราดหน้ากับอะไรผัดซีอิ๊ว
แล้วหน้าผัดซีอิ๊วสุกี้
ผัดซีอิ๊วครับ
ก็อีกเจ็ดสิบห้าหกสิบก็เจ็ดสิบห้าเป็นเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
ให้ให้พรหน่อยดิให้พรหลานๆหน่อย
ทำอะไร
หลานๆในกล้องหน่อย
กูจะให้พรทำอะไรอ่ะ
ปากยายศักดิ์สิทธิ์อ่ะเป็นพรปีใหม่
เป็นพรปีใหม่
จะพรรวยเอาไงหรือขาย
พรรวย
อ่า
ของดี
พรรวยพรรวย
พรอ่าพรรวย
อืมขายของดีรวยรวย
เออด่าก็ได้ด่าก็ได้
อ่า
แล้วมึงจะให้เหี้ยอะไรกูกูจะทำบุญเท่าไหร่ ไปไปดี
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมมาอีก
เดี๋ยวแวะมากินใหม่นะ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวกูจะด่ามึง
ทำเป็นด่ายาย
ไปครับไปครับยายสวัสดีครับ
ไปขายดีนะจ๊ะ ขายรวย
ครับ
ครับ
หายาย